สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้นับพาเข้าครัวค่ะ มื้อนี้ คิดอยากกินยำค่ะ ก็เลยได้ปลาหมึกมาค่ะ ยำปลาหมึก เอาแต่ปลาหมึกอย่างเดียวเนี่ยแหละค่ะ พริกค่ะ <laughs> อันนี้ก็เครื่องเนาะค่ะเนาะ สูตรไผกับสูตรไผนะคะ นับก็เอาตามที่แบบว่านับเฮ็ดอะค่ะ เอาตามที่แบบนับเฮ็ดเลยค่ะ เอาตามที่นั่นเลย อันนี้ก็สูตรของนับเนาะค่ะเนาะ นับก็สิ พริกก็สิหลายแหน่จักหน่อย เพราะว่ากินเผ็ดเนาะค่ะเนาะ แล้วนับก็สิใส่น้ำ อิหยังกันล่ะเนี่ย น้ำกระเทียมดองค่ะ ใส่แต่น้ำ แล้วก็สิน้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาล นับบ่กินหวาน นับก็ใส่บ่หลาย บ่กินหวานใส่บ่หลาย แต่ว่าผงชูรสค่ะ ผงชูรส <laughs> น้ำปลาค่ะ <laughs> กินเค็มกินเผ็ดค่ะ แล้วก็บักนาวค่ะ แล้วแต่ไผมักเปรี้ยวบ่เปรี้ยวจั่งใดก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะ บักนาวแล้วก็นับก็สิใส่มือนี่แหละค่ะ ใส่เครื่องลงไปเลยค่ะ ใส่เครื่อง ใส่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวชิมจักหน่อยกัน เดี๋ยวช้อนมันเปียกแล้ว ผงชูรส <laughs> น้ำปลา บักนาวอีกหน่อยหนึ่ง หมากพริกค่ะ เผ็ดบ่พอ <laughs> เนี่ยค่ะ ขอซิมอีกจักรอบหนึ่งเด้อค่ะเด้อ นาว น้ำตาลอีกจักหน่อย พอแล้วค่ะ บัดทีนี้ แฮ่งปรุงแฮ่งสิแปร นี่แหละค่ะ นับก็สิเน้นผักหลายๆ แล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไปเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นตาแซ่บปะค่ะ นับก็สิแซ่บของนับแหละ ทั้งเผ็ดทั้งเค็ม <laughs> แต่ว่าหมู่ก็สิแซ่บนำบ่บุ เสร็จแล้ว ใส่จาน โอ้ ได้จานบักใหญ่อยู่ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ มาเด้อจ้า มาจ้า ไปกินนำกันบัดทีเนี่ยจ้า แซ่บๆ